Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้และน่าจะสัปดาห์นี้เลยนะครับ อยากจะอยู่กับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ ผมเคยเขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่าอะไรที่ทำให้คนสำเร็จมีเหมือนกันนะครับ อะไรที่คนสำเร็จมีเหมือนกัน เออ ก็ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยผมอยากจะมาโฟกัสเรื่องเกี่ยวข้องกับ ไม่ใช่คนทั่วไป จริงๆ จริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมมาจากการอ่านหนังสือเป็นหลายร้อยเล่มเนี่ยแล้วก็เขียนบทสรุป แล้วก็เอางานวิจัยเนี่ยไปจับเพื่อที่จะดึงเอาเอา คำซ้ำๆออกมาว่าเนี่ยหนังสือที่ผมเขียนสรุปมาจากหนังสือที่ผมอ่านเนี่ยเนาะมันมีคำซ้ำอะไรบ้างนะแล้วก็พอไปเจอคำพวกนั้นเนี่ยก็เอามา develop เป็นเป็นบทความ เช่นเราเจอเรื่องความพยายามเนี่ยก็มาคุยกันเรื่องความพยายาม เอ่อเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญ ก็มาคุยเรื่องการจัดลำดับความสำคัญ จนกลายเป็นหนังสือที่บอกว่าอะไรที่คนสำเร็จมีเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้มารีวิวหนังสือเล่มเล่มนี้ เพราะว่าผมได้รีวิวไปแล้ว เพียงแต่ว่าจะเอาคอนเซปต์เนี้ย มาประยุกต์ใช้กับคนที่ เป็นผู้นำคำว่าผู้นำก็อาจจะไม่ใช่แค่เป็น ซี อี โอ นะอาจจะเป็นผู้บริหารในองค์กร ผู้จัดการฝ่าย ผู้จัดการแผนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่ได้เอามาทั้งหมดจากหนังสือเล่มนี้ แต่ว่าเอาอันที่เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้นำมา เพื่อที่จะเอามาแชร์กันนะว่าผู้นำเนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบไหน ผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ย ผู้นำเนี่ยจะมี จะเรียกว่า รู้จักเริ่มต้นทำงาน แต่ว่าเวลาจะทำเนี่ยจะเริ่มเล็กแล้วก็ค่อยๆเติบโตนะครับ เหตุผลอย่างนี้ครับ เวลาเราไปเจอปัญหาใหม่ๆเนาะผู้นำเนี่ยจะเจอปัญหาอยู่เรื่อยๆเนี่ย การที่เราลงทุนสุดตัว เราเห็นสมมติสมมติว่า เราคิดว่าไอเดียนี้ดีนะ product นี้เจ๋ง แต่ถ้าเกิดเราลงทุนสุดตัว เช่น ไปของบประมาณจากบริษัทมา ร้อยล้านมาลุยเลยเนี่ย มันมีความเสี่ยงมาก ต้องยอมรับครับ พอเราเจอปัญหาใหม่ๆ พอเราเจอเรื่องราวใหม่ๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้เรายังไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ เรายังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ เพราะมันเป็นความใหม่ มันอาจจะเป็นปัญหาที่เราเจอครั้งแรก หรือว่าโอกาสที่เราเจอครั้งแรก แต่ถ้าเกิดเราแบบจัดเต็ม จัดใหญ่เลยทุ่มสุดตัวเลยเนี่ยบางทีมันมีโอกาสล้มเหลว สิ่งที่เราควรทำมากกว่าเนี่ยคือการเซต เป้าหมายในระยะยาวก่อน ว่าเรามองเห็นเป้าหมายนั้นเนี่ยเป็นยังไงเราเราอยากได้กำไรเท่าไหร่เราอยากได้รายได้เท่าไหร่เราอยากได้ลูกค้าใหม่เท่าไหร่คือเป้าหมายต้องชัดก่อน คราวนี้พอพอพอเป้าหมายสามปีชัดระยะยาวชัดเนี่ยค่อยๆย่อยมาเป็นเป้าหมายรายปี แล้วก็ย่อยลงมาเป็นถึงเป้าหมายรายสามเดือน ถามว่าทำไมต้องย่อยเพราะว่าถ้าเราเห็นแต่ภาพใหญ่ ว่าโอ้โหเราอยากได้กำไรร้อยล้านพันล้านเมื่ออีกสามปีข้างหน้า บางทีมันมันนึกภาพไม่ออกว่าเราต้องทำอะไร แล้วปีนี้จะจะทำอะไรให้เสร็จเป้าหมายคืออะไรและสามเดือนนี้เราต้องเริ่มทำอะไรแล้วนะครับ ถ้าเราทำเป้าหมายให้ใหญ่ให้กลายเป็นเป้าหมายย่อยๆเนี่ยอย่างแรกที่เราจะเจอคือมันจะเริ่มชัดว่าเราต้องทำอะไรตอนนี้ อันที่สองคือมันมันลดความท้อใจเราได้เนาะบางทีผู้นำโหพอตั้งเป้าหมายสัดสัดหรูหราอลังการอีกสิบปีจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ดูแล้วมัน ใหม่ๆมันอาจจะมีแรงบันดาลใจอะ แต่ทำไปทำมา อาจจะรู้สึกว่ามันแบบ ยากจังเลยไม่ทำดีกว่าพอเราย่อยเป็นเป้าหมายย่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เรา อยากทำมากขึ้นนะครับอยากทำมากขึ้น อ่ะคราวนี้มาดู ลักษณะที่สอง คือ ผู้นำเนี่ยจะต้องมีทีม ทีมที่ดีที่เราควรจะรักษาไว้เนี่ยก็คือ คนดีและคนเก่ง อ่ะพูดถึงคนดีกับคนเก่งอ่ะ มีคนชอบถามว่าถ้าต้องเลือกอันเดียวจะเลือกอะไร สำหรับผมนะผมว่าความดีเป็น prerequisite คือถ้าไม่ดีเนี่ยต่อให้เก่งเนี่ยก็ก็ไม่ควรเอาไว้เพราะว่ามันมันจะยิ่งอันตรายนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดี คดโกงแต่เขาเก่งเนี่ยเขาจะฉลาดหาวิธีการหลบเลี่ยงการตรวจสอบอะไรเงี้ย คือคือถ้าไม่ดีเนี่ยไม่ต้องเลยถ้าไม่ต้องเลย คราวนี้มีคำถามอีกว่าแล้วเรารู้ได้ไงว่าดีคุณก็ต้องชัดเจนว่า character ที่เราต้องการคืออะไร ยังยัง ยังเราเป็นผู้จัดการฝ่ายตลาดเนี่ยเรามีทีมการตลาดเนี่ยคุณคิดว่าพนักงานฝ่ายตลาดที่ ที่เป็นพื้นฐานที่ต้องมีคืออะไรเช่นคุณต้องมีความซื่อสัตย์นะ คุณต้องไม่เอาเปรียบลูกค้านะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น เป็นความชัดเจนอย่าอย่าบอกว่าทุกคนผมอยากให้ทุกคนเป็นคนดีนะคือผมไม่รู้ว่าคำว่าคนดีแปลว่าอะไร โดยเฉพาะไอ้ที่มันเป็น gray area คืออันนี้ถ้าเกิดเราเราหลอกลูกค้าเราอาจจะขายได้นะ ถ้าเราชัดเจนว่าไม่ได้การหลอกลูกค้าไม่ใช่ option ยังไงเราไม่หลอก ยังไงเราไม่หลอกเราบอกตรงๆว่านี่คือ คือข้อดีอันนี้คือข้อเสียแต่เราคิดว่าข้อดีมากกว่าข้อเสียแล้วมันคุ้มค่าในการลงทุนก็บอกไป แต่เราไม่ใช่ว่าข้อเสียบอกเป็นข้อดีอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็ก็เราต้องมีความชัดเจน คราวนี้พอเราเรามั่นใจแล้วว่าคนผ่านเกณฑ์นี้คือ prerequisite คือความดีผ่านเนี่ย ต่อไปคือ ความเก่ง ก็อีกครั้งเก่งคืออะไร เช่น คุณจะต้องมีความรู้เรื่อง digital marketing จะรู้ได้ไงเขารู้อาจจะต้องมีการทดสอบ อาจจะต้องส่งเขาไปเข้าคอร์สต่างๆ ตอนแรกก็อาจจะไม่เก่งเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เราเรารับเด็กปริญญาตรีมาจะหวังให้เขาเก่งเหมือนกับที่เราทำงานมา ยี่สิบ ปีมันคงยาก แต่เราจะสามารถ identify gap ได้ gap คือช่องว่าง เพราะฉะนั้นในบริษัทในองค์กรต่างๆ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า competency competency ก็คือสมรรถนะ ถ้าคุณตำแหน่งนี้สิ่งที่คุณต้องต้องรู้ในระดับเบสิกคือนี้ ระดับกลางคือนี้ ระดับสูงคือนี้ ตอนนี้คุณยังไม่ถึงเบสิกคุณก็ต้องพัฒนา ส่งเข้าไปฝึกอบรม ลองให้เขาได้ฝึกฝนทำงาน แน่นอนช่วงแรกๆ อาจจะปล่อยเขาทำคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าความรู้เขายังไม่ได้ ประสบการณ์เขายังไม่ได้ ก็ต้องมีระบบพี่เลี้ยง คอยสอนงาน คอยฝึกงาน สุดท้ายเนี่ยเขาจะค่อยๆ ปิด gap ตรงนี้ลงอ่ะระดับ basic ได้แล้วนะ ถึงเวลาที่คุณต้องขยับไประดับ intermediate ระดับกลางแล้วนะ ทำระดับกลางได้แล้วนะ ถึงเวลาที่คุณจะยกระดับตัวเองไปเป็นระดับสูงได้แล้วนะ ลักษณะจะเป็นจะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราเรามีคนดีอยู่แล้วเนาะเราพัฒนาเขาเป็นคนเก่งละ ไม่ใช่ว่าทำเป็นคนดีคนเก่งปุ๊บ ปล่อยเขาออกไปจากองค์กรง่ายๆ เขาลาออกเสียดายนะ เพราะกว่าจะได้คนดีมาก็ยาก กว่าจะฝึกฝนพัฒนาให้เขาเก่งก็ยาก เราต้องรักษาเขาไว้ให้ได้ครับ เราเป็นผู้นำเนี่ยต้องรักษาเขาไว้ให้ได้นะนั้นการรักษาเขาไว้ก็คือต้องให้เขามีแรงจูงใจในการทำงาน คำถามคือแล้วแรงจูงใจจะมาจากไหนอะ แรงจูงใจมี สอง แบบครับ คือแรงจูงใจภายนอกกับแรงจูงใจภายใน เริ่มต้นจากภายภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกคือเงินเดือนคือโบนัส เพราะฉะนั้นเนี่ย คนดีคนเก่งเนี่ยเราก็ต้องตอบแทน มีค่าตอบแทนที่เหมาะสมกับความสามารถของเขา ไม่ใช่ว่า เออไม่ได้เว้ยเราต้องกดกดเงินเดือนเขาเดี๋ยวเออเงินเดือนจะเยอะเกินไป คุณกดเขาเขาเก่ง ก็จะมีคนที่จะมาชัก จูเขาเรียกว่าอะไรนะ มาทาบทามเขา ในการที่จะดึงตัวเขาไปอยู่กับ บริษัท เพราะคนเก่งอะยังไงคนคนคนอยากได้อยู่แล้ว หรือเขาอาจจะไม่ได้มาทาบทาม แต่บริษัทในตำแหน่งเดียวกัน บริษัทคู่แข่งคุณ เขาบอกตำแหน่งนี้ต้องการคน qualification แบบนี้เงินเดือนเท่านี้ พวกนี้ไม่ใช่ความลับนะครับ อยู่ในโซเชียลมีเดียทั่วไปเลยนะครับ ที่เขาโปรโมทเพื่อจะหาคนเก่งอะ่ะ สมมุติว่าตำแหน่งนี้ คุณกดเงินเดือนเขา คุณให้เขาเดือนละ ห้าหมื่น แต่คู่แข่งเขาเปิดรับสมัครตำแหน่งนี้เงินเดือนแสนหนึ่งอะ ซึ่งซึ่งแน่นอนคุ้มค่าอยู่แล้ว แต่เผอิญคุณไปกดเงินเดือนเขาอะ อย่างนี้แรงจูงใจภายนอกมันก็ ก็ก็ก็หาย เฮ้ยทำไมเขาจ่ายเงินเดือนเรามันถูกจัง เขาก็อาจจะไปแล้วเวลาเขาไปเขาไม่มาบอกเรานะ ว่าพี่ ผมเงินเดือนน้อยผมจะไปแล้วนะ บางทีเขาก็ลาออกไปเลยครับ กว่าจะรู้ก็สายเกินไปแล้วเขาไปยอมรับตำแหน่งใหม่แล้วเรียบร้อยมันเกิดจากที่เราไม่ได้ดูแลแรงจูงใจภายนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารเองก็ต้องนั่งดูดูเหมือนกันนะว่าโครงสร้างเงินเดือนเนี่ยมัน competitive หรือเปล่า มันเทียบเท่ากับคู่แข่งหรือคนอื่นหรือเปล่า ยิ่งคนดีคนเก่งมากๆเนี่ยก็ยิ่งจำเป็นที่จะต้องให้แรงจูงใจภายนอก เยอะ มากเพียงพอผมก็ไม่ได้บอกว่าต้องจ่ายเป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมนะแต่ว่าอย่างน้อยๆต้องต้องไม่ไม่ใช่ว่า แย่ คือคือถ้ามันมันน้อยมากๆเนี่ยโอกาสจะอยู่ก็น้อยตามนะ แต่เคยเห็นบางคนไหมครับ ที่เขาลาออกจากตำแหน่ง ทั้งๆที่เงินเดือนเยอะกว่าคู่แข่งแต่ไปอยู่กับคู่แข่งเฉยเลย เพราะแรงจูงใจไม่ได้มีแบบเดียว มันยังมีแรงจูงใจภายในอยู่ แรงแรงจูงใจภายในเนี่ยมันเกิดจากสามปัจจัยหลัก นะครับ ปัจจัยตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ความเป็นอิสระหรือ autonomy บางทีเงินเดือนมันมันมันได้ประมาณนึงอะ ประมาณนึงอะก็คือเท่ากับคู่แข่งหรือเท่ากับ industry เนี่ย แต่ถ้าเกิดโหทำงานที่นี่มีอิสระไหม หัวหน้าปล่อยให้เราคิดให้เราทำเยอะ เราก็ชอบถูกปะเราถามตัวเองก็ได้ครับว่าตอนนี้เวลาเราทำงานอะ เราอยากโดนบังคับทำเป็นหุ่นยนต์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือคุณอยากที่จะคิดเองคนส่วนใหญ่จะชอบที่จะคิดเองมีอิสระ อันที่สองที่จะส่งผลต่อแรงจูงใจภายในคือความสามารถของเรา ถ้าเราได้ใช้ความสามารถของเราในงานนั้น ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า put the right man on the right job มาคุณเป็นผู้นำเนี่ยคุณควรจะรู้นะว่าใครเก่งเรื่องไหน แล้วถ้าคุณป้อนงานในสิ่งที่เขาเก่งอ่ะเขาอยากทำครับ อธิการบดีคณบดีบอกให้ผมสอน โอ เค อาร์ ผมอยากสอนเพราะว่าผมเก่งแต่ถ้าเกิด คณบดีบอกอาจารย์นพดลไปสอนบล็อกเชนนะเครียดดิเพราะว่าไม่มีความสามารถเรื่องนั้นมากเพียงพอถูกป่ะเพราะฉะนั้น ถ้าให้ให้ให้ลูกน้องได้ทำงานในสิ่งที่เขาเก่ง มันจะทำให้เขามีแรงจูงใจภายในถึงแม้ว่าเงินเดือนเราอาจจะเท่าๆคนอื่นแต่เขาอยากอยู่กับเรามากกว่าเพราะอยู่ที่นี่นอกจากอิสระ ทำอะไรหลายอย่างได้ด้วยตัวเองแล้วยังได้ทำอะไรที่มันตรงความสามารถ อันสุดท้ายที่เป็นแรงจูงใจภายในเขาเรียกว่าความเชื่อมโยงหรือ relatedness ความเชื่อมโยงคือความรู้ที่ว่าสิ่งที่เราทำมันมีความหมายมันมีคุณค่ากับใครอย่างไรมันทำให้ใครมีความสุข เราจะสังเกตเห็นหมอพยาบาลเนี่ย ทำงานหนักมากนะ จริงๆหมอกับความพยาบาลเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาทำงานหนักเนี่ยไม่ใช่เงินเดือนนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเงินเดือนมันน้อยมากอยากรวยไปไปไปทำงานอย่างอื่นรวยกว่าอีก แต่ที่เขาทำเนี่ยเขาเกิดความเชื่อมโยงได้ว่าที่เขาตื่นตีสามมาผ่าตัดคนคนนี้ทำให้คนคนนี้รอดตายทำให้คนไข้คนนี้หาย เขาเห็นรอยยิ้มของญาติ รอยยิ้มของคนไข้ นี่คือความเชื่อมโยง ผมสอนหนังสือเนี่ยหลายๆอย่างที่ผมพยายามเต็มที่เนี่ยไม่ได้ทำให้เงินผมเพิ่มขึ้นนะเงินเดือนผมก็เท่าเดิมแหละ แต่ผมเห็นความเชื่อมโยงว่าสิ่งที่ผมสอนสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันทำให้ชีวิตคนดีขึ้น เพราะฉะนั้นผู้นำเนี่ยก็ต้องพยายามเชื่อมโยงให้กับผู้ตามเห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่ทำแบบทำไปงั้นๆนะ มันคือสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ทำงานอยู่ธนาคารไปปล่อยกู้เนี่ยมันไม่ใช่ทำไปงั้นๆนะการปล่อยกู้เนี่ยเป็นทำให้ความฝันเขาเป็นจริงเนาะความฝันที่เขาจะมีบ้าน ความฝันที่เขาจะมีรถ ความฝันอะไรต่างๆของเขาอะ สิ่งพวกนี้ยิ่งยิ่งเชื่อมโยงให้เห็นได้ภาพชัดเนี่ยจะยิ่งเห็น แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าภายนอกนะครับ คนทำงานที่อยู่เป็นลูกค้าภายในก็มีสมมติ เอช อาร์ เนี่ย ทำงาน เอช อาร์ เนี่ย คุณโยงให้เห็นนะคุณกำลังจะสร้าง happiness ให้เกิดขึ้นกับพนักงานในองค์กร คุณกำลังจะสร้าง ความสุขให้เกิดขึ้นกับพนักงานในองค์กร เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำจะต้องรักษาคนดีและคนเก่งเนี่ยต้องมองทั้งแรงจูงใจภายนอก และแรงจูงใจภายใน ต้องมาทั้งคู่นะ อ่ะ มาดูลำดับถัดไปนะครับ เป็นเรื่องของ การมีเป้าหมายชัดเจนท้าทายและโฟกัส คือบางคนบอกไม่รู้ว่าผมจะต้องทำอะไร ผมผมพูดแบบนี้เสมอนะครับ เป้าหมายชัด สิ่งที่ต้องทำก็ชัด ถ้าเป้าหมายคุณคือยอดขายสิ่งที่ทำคืออะไร คือการขายของครับ ถ้าเป้าหมายคือคือการสร้าง ความสุขให้กับองค์กร สิ่งที่ต้องทำก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้คนในในองค์กรมีความสุข เพราะฉะนั้นผู้จัดการฝ่ายผู้จัดการแผนกอะไรต่างๆ หรือผู้ผู้นำต่างๆเนี่ย ก็ต้องคิดถึงเป้าหมายให้ได้ก่อนว่าเราต้องการอะไร คราวนี้เป้าหมายที่ดีเนี่ย เราอย่าไปตั้งแบบทำได้อยู่แล้ว เช่นผมจะไม่ตั้งเป้าหมายว่าผมจะสอนหนังสือให้ได้ปีหนึ่งสามชั่วโมง คือการเขียนแบบนี้ไม่มีประโยชน์ใดๆ เพราะว่าทำได้อยู่แล้ว แต่ก็อย่ายากซะจนเกินกว่าจะเป็นไปได้ เป้าหมายที่มันยากมากเกินไป คนก็จะรู้สึกว่าเหมือนไม่มีแหละ คือ คืออยู่ดีๆผมบอกว่า ผมจะทำยอดขายสมมติปกติยอดขายทำได้พันล้าน บอกปีนี้ต้องให้ได้ ล้านล้านบาทนะ อย่างเงี้ยมันเกินไป คนก็จะขำๆไม่เท่านั้นเอง หรือผมผมสอนปีนึงสมมติ สามพัน ชั่วโมง แล้วบอกว่าปีนี้จะสอน สามแสน ชั่วโมงมันก็เกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายต้องท้าทายครับ ท้าทายเบอร์ไหนประมาณครึ่งครึ่งโอกาสสำเร็จสักครึ่งหนึ่งเป็นเป้าหมายที่จะทำให้เราเติบโต คราวนี้เวลาเราทำเป้าหมายเนี่ยอย่าทำเยอะ คือบางคนเนี่ยใส่เป้าหมายมาเป็น สิบ สิบร้อยร้อยเรื่อง สิบ สิบร้อยร้อยเรื่องเราจะสเปะสปะทันทีครับ แล้วแต่ละเรื่องเราจะทำไม่ได้ดีนัก โฟกัส ให้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นเป็นไฮไลท์ หรือถ้าเกิดจะมีมากกว่าหนึ่งเรื่องก็พยายามอย่าให้เยอะมาก ถ้าเราถ้าเราโฟกัสแล้วเนี่ยโอกาสสำเร็จมันจะสูงมาก แล้วเรื่องที่โฟกัสควรจะเป็นเรื่องที่สำคัญนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายเนี่ยจะต้องโฟกัสด้วยนะครับ อย่าอย่าเปรอะ บางทีเราไม่ใช่เราไม่เก่งนะ แต่เราสเปะสปะเกินไป แล้วมันก็ burnout ด้วยนะทำเยอะมากเกินไปนะครับ นี้บางคนเคยถามผมเรื่องจะเรียกว่าเป็นเรื่อง passion เนาะ อาจารย์ทำงานไม่มี passion เลย ผมหา passion ไม่เจอเลยเนี่ยกับงาน ผมจะบอกจากประสบการณ์แล้วแล้วจากหนังสือที่ผมอ่านด้วยนะครับ passion มันหาไม่เจอครับ มันไม่ไม่สามารถนั่งโต๊ะหา passion ได้ครับ passion เนี่ยจะเกิดจากการลงมือทำเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องลองทำดูก่อน งานหลาย ๆ งานเนี่ยไม่ทำไม่รู้ผมผมยกตัวอย่างงานผม ถ้าถามผมตอนผมอายุ ยี่สิบ ยี่สิบห้า หรือแม้กระทั่งก่อน สามสิบ ด้วย ถามว่าผมมี passion ในการสอนป่ะผมบอกไม่มีครับ ผมไม่ชอบสอนด้วยซ้ำแต่ผมเคยสอนไหมไม่เคย แต่จินตนาการตัวเองไม่ออกเลยว่าจะสอนแล้วจะชอบอ่ะไม่ออก ผมมี passion ในการสอนหลังจากผมสอนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ย อยากจะค้นหาตัวเองเนี่ย เราต้องเริ่มต้นทำสิ่งนั้นก่อน คนเราอ่ะมันไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดครับ มันไม่มีใครที่แบบผมไม่ได้เกิดมาสอนเก่งเลยครับ อย่างที่ผมเล่านะ ผมเป็นคน present แย่มากนะครับ นำเสนอแย่มากก่อนอายุ สามสิบ เนี่ย ไม่ได้เก่งเลย แต่พอเริ่มสอนเราเริ่มมีความมั่นใจว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่า แล้วเสร็จแล้วเราค่อยๆพัฒนาฝีมือครับ คราวนี้เคยล้มเหลวไหมผมว่าผู้นำทุกคนนะผ่านผ่านอายุงานมาเยอะแยะมากมายเนี่ย เราต้องเคยอยู่แล้ว ให้ให้บอกเราว่าจริงๆ อุปสรรคหรือความล้มเหลวเนี่ยคือเรื่องปกติธรรมดานะครับ ผมทำงานวิจัยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเวลาส่งผลงานวิจัยไปตีพิมพ์เนี่ยถูกปฏิเสธมาจนถึงปัจจุบันก็ยังถูกปฏิเสธ ล้มได้ครับ แล้วบางคนบอกล้มแล้วต้องลุกใช่ แต่ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าล้มแล้วต้องลุกทันที พักได้ครับ แต่อย่าเพิ่งเลิกล้มความตั้งใจ ล้มกับเลิกล้มคนละแบบกันนะครับ ล้มคือเราผิดพลาด เราทำแล้วไม่ work ก็พักก็หยุด แต่ไม่ต้องไม่ต้องล้มเลิก ไม่ต้องล้มเลิก หาวิธีใหม่ วิธีไม่จำเป็นต้องเป็นวิธีเดิม วิธีเดิมไม่ work ก็เปลี่ยนวิธี แต่เป้าหมายไม่เปลี่ยนนะครับ ก็วันนี้คงประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟัง โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.